ผู้ชม มื้อนี้ลุยเดี่ยวนะคะมื้อนี้เฮ้ย เอา ปู่หันมาทางนี้ ท่านผู้ชมเดี๋ยวปู่หันมาทางนี้รถอยู่ทางนี้เฮ้ย ได้ยินเสียงอหย่างอยู่ทางนั้น เอาเฮ้ย เมื่อกี้ปู่หันมาทางนี้ ปู่ก็อย่าเทือนอย่าทวง เฮ้ย นั่น งาไม้ก็ตกลงมาหล่นลงมาท่านผู้ชมมึงแน่ล่ะ เฮ้ย แน่รถกระดัง โอ้ยทางนี้ก็บ่มีหยัง เอาเฮ้ยเฮ้ยเอา ขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่ามาคนเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชมขี่รถมอไซค์มา อุ้ย อย่าถ่วงลูกหลานเด้อ ลูกหลานแห่งมาผู้เดียว ลูกได้บ้านหวานในสวนปู่นี่แหละมาขอโชค ทะเบียนรถ เอา เฮ้ย ห่านกระเด้ง เอา ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ย ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะสวัสดี FC ทุกท่านค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็ไม่มาพบกับช่องป้าต๋อย Channel เนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ลุยเดี่ยวนะคะมื้อนี้เฮ้ย เอา เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตุ๊กแกฮ้องซิ เอ้ย ตุ๊กแกฮ้องสี่เทื่อท่านผู้ชม เอา สาธุเด้อปู่ แสดงว่าปู่รับรู้แล้วว่า ลูกหลานสิมาหามาขอโชคขอลาภกับปู่ มื้อนี้มาอยู่ในที่ศาลปู่พญาเต่าเนาะค่ะท่านผู้ชม อุ๊ย เอา เฮ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี้เถอะเว้ย ปู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ปู่อย่าตื่นอย่าท้วงเด้อ ลูกหลานมาดี ลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่แต่อย่างใดเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่พญาเต่า แต่ว่ามาฮอดกำนั่น เอา เฮ็ดจั่งใดน้อข่อยบัดทีนี้ แฮ่งมาผู้เดียว โอ้ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม หรือว่าป้าต๋อยต้องจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นซะก่อน จั่งสิบ่มีอิหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปค่ะ เดี๋ยวไปจุดธูปบอกกล่าวกับศาลปู่พญาเต่าก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปบอกกล่าวเพิ่น เพิ่นจั่งสิบ่ได้ เฮ้ย เอา ปู่ ลูกหลานมาผู้เดียว ลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่ ลูกหลานสิจุดธูปบอกกล่าวปู่อยู่ ว่ามาขอโชคขอลาภ แสดงว่าปู่เพิ่นรับรู้แล้วเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เอา ปู่หันมาทางนี้ ท่านผู้ชม เดี๋ยวปู่หันมาทางนี้ รถอยู่ทางนี้ นี่เนาะค่ะ ทะเบียนรถ โอ้ย ทะเบียนรถเนาะค่ะท่านผู้ชม 7612 มื้อนี้เอารถคันนี้มาเนาะค่ะ รถคันขีด เฮ้ย ได้ยินเสียงอีหยังอยู่ทางนั้น เอา เฮ้ย เมื่อกี้ปู่หันมาทางนี้ เอา แล้วก็ปู่หันตรงเลยบัดทีนี้ โอ้ย ปู่หันมาทางรถ บัดทีนี้ปู่ก็หันมาตรง เอา สาธุเด้อปู่ ลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่แต่อย่างใด ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ลูกเลขเด็ดเด้อปู่เด้อ ปู่ก็อย่าตื่นอย่าท้วง อุ้ย นั่น ง่าไม้ก็ตกลงมา กิ่งไม้ตกจาก เอ้ย เอาจั่งใดดีเนาะนี่เนาะ สาธุเด้อปู่ ลูกหลานมาดี ลูกโชคขอลาภ ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด ง่าไม้ก็หล่นลงมา ท่านผู้ชม เบิ่งแน่ล่ะ เฮ้ย แอร์รถกระดัง เอ้า หมู่เจ้าจำได้บ่ แตรรถดัง แตรรถดังแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มีอีหยังบ่อยู่ทางนั้น อุ๊ย บ่มีหยังเด้ล่ะ อุ๊ย แตรรถกะดังพอแตรรถท่านผู้ชม บ่มีหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังเลย มีหยังบ่นี่ เอ้า บ่มีหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม ด้านหลังก็บ่มีหยัง อุ๊ย ทางนี้ก็บ่มีหยัง เฮ้ย เอ้ย พานล้ม โอ้ย ทางนี้ก็บ่มีหยัง เอา เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา บ่ได้เฮ็ดหยังเด้นี่ อุ๊ย ตายแล้ว โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไปจุดธูปบอกกล่าวปู่ก่อน ไปเนาะค่ะ ปู่ โอ้ย ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปจุดธูปบอกกล่าวปู่พญาเต่าก่อน ไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ ป้าต๋อยมาขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่า มาคนเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม ขี่รถมอไซค์มา อุ๊ย มันได้ยินอีหยังขวกๆ เมื่อกี้ เดี๋ยวมื้อนี้มาขอโชคขอลาภ เดี๋ยวเตรียมของก่อน เตรียมของบอกกล่าวปู่ก่อน ไฟมา ปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ปู่ก็อย่าตื่นอย่าท้วงลูกหลานเด้อ ลูกหลานแห่งมาผู้เดียว ลูกในบ้านหวานในสวนปู่นี่ล่ะ มาขอโชคขอลาภ มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ ลูกหลานมาดี ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เนาะค่ะเนาะ เตรียมธูปมา เดี๋ยว แต่ว่าได้ยินเสียงเขาเจ้ามีบุญมีงานอยู่ทางใดดัง ได้ยินแต่เสียงดนตรี สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้ปู่พญาเต่านี่หยิบเลขธูปให้ลูกให้หลาน ตรงๆเลยเด้อปู่เด้องวดนี่สาธุ เดี๋ยวสิจุดเลขธูปไปเลยเนาะค่ะจังสิบ่ได้รอโดน จังสิบ่ได้มานั่งท่าโดน ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภให้เลขธูปให้ เลขธูปใหม่เบิดลูกหลานก็สิกลับ ลูกหลานมาดีเด้อปู่เอ้ยอย่าเตือนอย่าถ่วง มาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีเดี๋ยวเบิ่งเลขธูปก่อนว่า ทางใด อุ้ย อุ้ยอุ้ย ท่านผู้ชม ต่อหน้าต่อตาเลย ป้าต้อยเห็นปู่ขยับ เอา เอ้ยสาธุเด้อปู่ ลูกหลานมากขอโชคขอลาภ เดี๋ยว เอานั่นธูปตัวนี้ออกก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยวลูกหลานสิปักธูป มื้อนี้สิมาขอเลขธูปกับเขย่าเซียมซีสองอย่างเนาะค่ะเนาะ หุย สาธุเด้อปู่ จุดธูปบอกกล่าวปู่ก่อน มื้อนี้ก็บ่ทันได้เดึกปานใดเนาะค่ะเนาะ ตอนมามันบ่ทันได้ค่ำเด้ ตอนมาบ่ทันได้ค่ำจังใดมาฮอดพี่จังใด ตะเว็นคือตกดินไวแท้ บ่ได้บอกไผเด่นว่ามา แต่ว่ามีแต่คนไปธุระเบิดก็เลยบ่มีคนอยู่เฮียนก็เลยว่ามา หาปู่จะข้าวกันนะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมบอกกล่าวปู่เนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อปู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่พญาเต่า ปู่ศักดิ์สิทธิ์ ปู่พญาเต่า ปู่หูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้ป้าต๋อย Channel ลูกในบ้านหวานในสวนปู่นี่ล่ะ ตั้งใจมาหาปู่ มาขอโชคขอลาภนำปู่เด้อปู่เด้อ มาขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวตรงๆ มื้อนี้ลูกหลานก็สิมาขอเลขธูปกับเขย่าเซียมซีสองอย่าง มาคนเดียวปู่ก็อย่าตื่นอย่าท้วงลูกหลาน อย่ามาเฮ็ดกอกๆแกกๆ ลูกหลานย้านอยู่เด้อปู่ เด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเป็นงวดของวันที่ 16 มีนาคม 2568 ขอให้ปู่มอบโชคลาภให้กับลูกหลาน เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อนกับเอฟซีทางบ้านเด้อปู่เด้อ มาขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวตรงๆ ให้เข้าสามตัวเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ อย่าตื่นอย่าท้วง ลูกหลานมาดี ลูกหลานมาบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ มาหาแนวทางไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้านเด้อปู่เด้อ สาธุ แต่ว่าได้ยินเสียงดนตรี เพิ่นเปิดเครื่องเสียงอะไรดอกเนาะค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขอเขย่าเซียมซีกับเลขธูปสองอย่าง เฮ้ย เอา โอ้ ง่าไม้ท่านผู้ชม กิ่งไม้ตกมาจากข้างบน มาใส่หลังคา ปู่เอ้ย คันมีอีหยังบ่ดีบ่งามตกลงมา หล่นลงมาก็ปัดหนีไกลๆเด้อ อย่าให้ถืกลูกถืกหลานเด้อปู่เด้อ สาธุ ลูกหลานขอเขย่าเซียมซีให้ปู่หยิบออกมาให้แหน่เด้อ สามไม้ แล้วก็สามโต ตรงๆเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ ครั้งแรก ครั้งแรกออกมาสองไม้ท่านผู้ชม ครั้งแรกออกมาสองไม้ ไม้นี้ออกมาก่อน ไม้นี่ออกมาก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย ไม้แรกได้มาหมายเลข 4 ค่ะ หมายเลข 4 หมายแรก อุ้ย ห่วย เว้ายกๆอยู่ว่าอย่าตื่นอย่าท้วง ลูกหลาน ไม้ที่สอง หมายเลข 1 ค่ะ 41 นะคะท่านผู้ชม สองไม้ เขย่าครั้งแรกออกมาสองไม้เป็น 41 เนาะค่ะ อีกไม้หนึ่งเนาะปู่เนาะ สาธุ เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ย แม่ก็ตาฝาด คือจั่งพานขยับ คือบ่แม่น คือข่อยย้าน ย้านแล้วตาลายบ่ โอ้ย สาธุ ไม้ที่สอง เขย่าครั้งที่สองออกมาไม้หนึ่ง ฮะ ไม้แรกหมายเลข 4 ไม้ที่สองหมายเลข 1 ไม้ที่สามหมายเลข 7 417 แล้วค่ะท่านผู้ชม 417 ขอให้โชคดีเด้อกับเซียมซี ป้าต้อยเขย่าได้ 417 เนาะค่ะ แต่ว่าเลขธูปไหม้เบิดไป เลขธูปไหม้บ่ทันได้เบิดอยู่ โอ้ย ตาย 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 เดี๋ยว เก็บก่อนหรอวะ เลขธูปไหม้บ่ทันเบิดเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเขย่าเซียมซีได้ 417 ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะ เฮ้ย เอ้า พวกเจ้าเห็นคือข่อยบ่ ปู่ขยับ โอ้ย ท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ ต่อหน้าต่อตาปู่ขยับ สาธุเด้อ ลูกหลานมาดีเด้อปู่เด้อ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลาน ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดล่ะ ปู่ก็อย่าตื่นอย่าถ่วง ให้ถามว่าย้านบ่ ลูกหลานก็ย้านอยู่แล้วก็ตื่นนำ อย่าเฮ็ดจั่งซี้เถาะปู่ แฮ่งมาผู้เดียว ครั้งแรกเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่ป้าต้อยมาหาปู่พญาเต่าคนเดียว แต่ว่าเอาจริงๆ แล้ว เข้าดงเข้าป่าก็เคยไปไต่เห็ดอยู่ ไปกันหลายคน แต่ว่าพอเข้าในดงแล้วก็แยกกันไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มันบ่คือไปไต่เห็ด มันมาขอเลข มันเลยตื่น ปกติไปไต่เห็ดผู้เดียวบ่ได้ตื่น เฮ้ย เอา โอ๊ย ตกใจ โทรศัพท์ดัง เอา เดี๋ยวเด้อ บัดทีนี้ โอ้ย ข่อยเบิ่งรับสายกัน บ่รับแต่ว่าสิเบิ่ง โอ้ย มาวินโทรมาเนาะค่ะ แสดงว่าเพิ่นมา เพิ่นเข้าบ้านบ่ได้ โอ้ย บ่รับดอก ให้เพิ่นโทรหาน้องน้ำเอา ทะเบียน โอ้ ทะเบียนว่าซั่น หมายเลขโทรศัพท์มาวิน 206 เนาะค่ะท่านผู้ชม หมายเลขโทรศัพท์มาวิน 206 โอ้ย เอาพานล้ม โอ้ย เดี๋ยว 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 เอาไว้ก่อน หมายเลขลงท้ายทะเบียน หมายเลขโทรศัพท์มาวิน 206 เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปก่อน เลขธูปไหม้เบิดไป พานก็ล้ม เอา โทรศัพท์ก็เข้ามา อุ้ย เลขธูปไหม้บ่ทันได้เบิด อ้าว ท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยว เลขธูปไหม้บ่ทันได้เบิด พานล้ม พานล้มอีหลีเลย เลขธูปไหม้ก็บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้ย เอาจั่งใดดีบัดทีนี้ โอ้ย รอเลขธูป รอเลขธูปเนาะค่ะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย กับแก้ฮ้อง เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตุ๊กแกฮ้องหกเทื่อ ข้อยก็ตื่นตุ๊กแกฮ้องเนาะค่ะ เอา โอ้ย อย่า เฮ้ย เสียงอิหยังขวกๆ อยู่ทางนั้น โอ้ย เสียงอิหยังขวกๆ อยู่ โอ้ย เดี๋ยวเด้อบัดทีนี้ โทรมาก็โทรมาโลด เสียงอิหยังขวกๆ อยู่ด้านนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี้เถาะ ข้อยแล่นเลย ข้อยบ่เบิ่งเลขธูปเด้บัดทีนี้ ฮะ ข้อยบ่เบิ่งเลขธูปเด้ ข้อยแล่นอย่างเดียวเด้บัด ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องมาเบิ่งเลขธูป เลขธูปใกล้ไหม้เบิดแล้ว เบิ่งพร้อมกันไปเลย อุ้ย ไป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 เนาะค่ะ เฮ้ย ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภ มาขอเลขเด็ดกับศาลปู่พญาเต่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไปเบิ่งเลขธูปก่อน โอ้ย ตื่นฮอดเจ้าของเด้อบัดทีนี้ ตื่นอีหลี ตื่นเจ้าของกับพ้องกัน ไปเนาะค่ะ เบิ่งเลขธูปก่อนเลย ว่าเลขธูปไหม้เบิดไปนี่ เลขธูปอีหยังเนาะนี่เนาะ เอา 8 ตาบ่ดี 834 เนาะค่ะท่านผู้ชม ที่แรกนึกว่าเป็น 831 834 นะคะท่านผู้ชมนี่ เลขธูปมาขอกับปู่พญาเต่าเนาะ อุ้ย เอา เฮ้ย เอ้ย ท่านผู้ชม ปู่ขยับเอง แม่นบ่ ฮะ หมู่เจ้าเห็นคือข่อยบ่ กำลังเบิ่งเลขธูป เลขธูป 834 ปู่ก็ขยับเอง หรือว่ามีอิหยังอยู่ทางนี้บ่นี่ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ คือมันมีอิหยังอยู่ปู่นี่ เบิ่งมีตัวเลขบ่ ปู่คือขยับไปขยับมาอยู่ เอา เฮ้ย อีหยังหล่นมาทางนี้ กับแก้ก็ฮ้องพอกับแก้ เอา คือจั่งเสียงอีหยังหล่นทางนี้ตุบ เฮ้ย ถ้วย ถ้วยเป็นหยัง ถ้วยมีตัวเลขอยู่บ่นี่ โอ้ย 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 ปู่หันมาทางนี้ ฮะ แต่ว่ามีเลขอยู่เสานี่ มีเลขอยู่ต้นเสาหม่องนี้ 691 เนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่หันหน้ามาด้านนี้ มีเลขอยู่ต้นเสา เฮ้ย หันมาทางนี้ คือแม่นทะเบียนรถ เอา เฮ้ย พานกระเด้ง เอา เอาแล้วเด้อบัดทีนี้ ปู่ ตกลงกันว่าจั่งใด ว่าอย่าตื่นอย่าท้วง โอ้ หมากะเห่าพ่อหมาบัดทีนี้ เฮ้ย บัดทีนี้ พ่ออีแม่เอ้ย บัด เอา เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ โอ้ เฮ้ย แต่รถดัง ข้อยก็เสียบกุญแจคาไว้หั่น ทะเบียนรถ 7612 7612 ท่านผู้ชม เอา เฮ้ย เอา เฮ้ย ท่านผู้ชม ปู่นั่งหันหน้าตรงเลยบัดทีนี้ เอา ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ย ปู่ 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 อย่าเฮ็ดจั่งซี้เถาะ ลูกหลานย้านอยู่เด้ปู่ ลูกหลานได้โชคได้ลาภได้เลขเด็ดแล้ว ลูกหลานก็สิลากลับเด้บัดทีนี้ อย่าตื่นอย่าท้วง เทิงกับแก้กะฮ้อง กับแก้กะฮ้องอย่างดุเลย โอ้ย ตาย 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 โอ้ย โอ้ย นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่พญาเต่า โอ้ย ปู่เอ้ย อย่าตื่นอย่าท้วงลูกหลานเถาะ ลูกหลานมาดี ลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่ มาขอโชคขอลาภ มาขอเลขเด็ด ไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้าน งวดของวันที่ 16 มีนาคม 2568 นี่ ก็ขอให้เอฟซีทุกๆท่านโชคดีเด้อกับปู่พญาเต่า เนาะค่ะ กะเลขเซียมซีก็ได้เบิ่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เลขเซียมซีได้ 417 เลขธูป 834 เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ สิกลับเด้บัดทีนี้ ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ พร้อมทั้งทีมงานแหน่เด้อ บ่ว่าสิเป็นมาวิน Channel น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ค Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิม อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ กะสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็สิขอตัวลาเอฟซีทางบ้าน ลาปู่ไปพร้อมๆกัน ไปพ้อกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อปู่เด้อ สำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ก็สิขอตัวลาไปก่อน โชคดีเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้วันนี้ สวัสดีค่ะ